สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีจันเอสวัสดีจันเอด้วยนะครับ
สวัสดีจันหนึ่งครับ
โอ้โห
สวัสดีทุกท่าน สวัสดีน้องๆ วัฒนานครด้วยนะฮะ
สวัสดีครับน้องๆครับ สวัสดีครับนี่ครับ
เราอยู่ที่โรงเรียนวัฒนานครนะครับ ซึ่งจะแข่ง festival CLUSTER ที่ สี่ ในวันพรุ่งนี้
ครับ
แต่ช่วงนี้ครับเราจะมาจับฉลาก CLUSTER ที่ หก และ เจ็ด นะครับ ที่ หก ก็ที่ปทุมธานีโซนภาคกลาง
ครับ
แข่งขันที่ไหนครับ
ยิมเนเซียมห้าครับ
ยิมห้า
อ่ามอธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปชมกันได้นะครับ
ครับ ก็หลายคนจะคุ้นเคยในยิมหกกันดีนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
แต่ยิมหกก็จะแข่งขันลีกอยู่นะครับ เราจะมาใช้ยิมห้านะครับ ข้างๆยิมหกแข่งขันวันที่ สิบสอง กันยาถึง สิบเจ็ด กันยาเดือนหน้าครับ ส่วน CLUSTER ที่ หก นะฮะ CLUSTER ที่ เจ็ด กาญจนบุรีครับแข่งขันที่ไหนครับ
ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีอ่า
อ่า สนามอบจนะครับ
สนามสี่พันที่นั่ง
ครับก็
สวยๆเลยครับอาจารย์เอสวยๆเลย
ผมยังไม่เคยเห็นนะ
นะครับ ดีเลยอ่ะ
ดีดีเลยใช่ไหม
ดีจริงดีจริงสี่พันที่นั่งนะครับต้องบอก
อ่า ดีดีดีนี่คือสนาม
สนามครับ
อ๋อสนามนะ
<laughs> นะครับอย่าดีอย่าดี
สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับทั้งเพจเพจ Facebook imane Thailand และใน Channel YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์เข้าไปครับ
ครับผม
ใคร รับชมอยู่ที่ไหนโรงเรียนอะไรรายงานตัวกันมาครับ
ครับ
อ่าส่วน
ทักทายกันได้เลยนะครับ
ครับส่วนการจะแข่ง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด กันยานะครับ มาเรามาจับฉลาก CLUSTER ที่หกครับปทุมธานียิมห้าครับเริ่มจากรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีมีสิบสองทีมครับ
แบ่งเป็นสี่กรุ๊ปนะครับกรุ๊ปละสามทีมนะครับ
สี่กรุ๊ป ครับ
ทั้งสิบห้าแล้วก็สิบแปดด้วยนะอาจารย์เอ
ก็จะมี
ทีเดียวเลย
สิบสองสิบสองหมดเลย
สิบสองหมดโอ้โหสบายใจแล้วฮะ
อ่า
สบายใจ <laughs> ต้องบอกสบายใจ
<laughs> ไม่มี ไม่มี A ไม่มี B นะ
เออไม่มีแล้วฮะโอ้โหไม่เหมือนอุบลนะฮะ
อ่า เออ ก็รุ่นละสิบสองทีมนะครับเริ่มจาก
ครับ
ยู สิบสาม นะครับประกอบไปด้วยราชวินิตมัธยมนะครับเศรษฐบุตรบำเพ็ญมัธยมวัดเบญจมบพิตรนะครับสถานศึกษาบางบัวทองปทุมคงคานนทบุรีวิทยาลัยนะครับนี่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลคลองพระ อุดมอบจปทุมธานีนะครับนี่โรงพยาบาลมาอีกแล้วที่อุบลก็มี เป็นโรงพยาบาล ทีมที่สองนะครับ
เข้ารอบแปดนะครับเข้ารอบแปดทีมเลยนะอ่า
อ่า โรงเรียนวัดสังเวชโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้องเก้าสุดประการโรงเรียนปัญญาวรคุณโรงเรียนวัดชมนิมิตรและราชวินิตบางแก้วครับสิบสองทีม อยู่สิบสาม
ครับสายละสามทีมครับลุยเลยไหมฮะ
ลุยเลยครับ
เอาเปิดหัวที่ราชวินิตมยมเลยนะครับ
ราชวินิตมัธยมครับ
ขออนุญาตเลยอาจารย์เอผมจับเองนะ
ครับ ลุยเลยอาจารย์หนึ่ง
อ่ะ
เด็กแว้นนางเลิงครับราชวินิตมัธยมครับอยู่สิบสามทีมแรกครับ จะได้อยู่ ซี สาม ครับ ซี แคท สาม ครับราชวินิตมัธยมต่อไปเป็นเศรษฐบุตรบำเพ็ญ เอ หนึ่ง ครับคู่แรกของทัวร์นาเมนต์ไปเลยคู่เปิดสนามครับ เอ หนึ่ง อาจารย์ไมค์ ต่อไปมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับทีมที่สามครับ ได้ ดี สอง ดีด็อก สอง ครับมัธยมวัดเบญ สหศึกษาบางบัวทองครับ ทีมต่อไป บี หนึ่ง ครับ วันนี้ก็แข่ง ยู สิบห้า นะบางบัวทองเสมอกับบางเขนไปนะฮะสุดมันเดือดด้วยนะครับ ต่อไปปทุมคงคารุ่น ยู สิบสาม นะครับ ใครไปโค้ชโค้ชทีปะนาทีทุศิริ บี สอง ครับ โค้ชนาที บี สอง ครับก็จะเจอกับสัตว์ศึกษาบางบัวทองเลยครับ <laughs> ต่อไปนนทบุรีวิทยาลัยครับ ได้ ซี สอง ครับ ซี แคท สอง อยู่ร่วมกับราชวินิตมัธยมนะครับนนวิทย์นะครับ ต่อไปโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลคลองพระอุดมอบจปทุมธานีครับ ได้ บี สาม ครับ บี สาม ก็จะอยู่กับสถานศึกษาบางบัวทองและปทุมคงคาครับ ต่อไปโรงเรียนวัดสังเวชครับ วัดสังเวชได้ ซี หนึ่ง ครับ ซี หนึ่ง ก็จะอยู่กับนนวิทย์และราชวินิตมัธยม ต่อไปเตรียมน้อมสมุทรปราการครับ เอ สาม ครับ เอ สาม ก็จะอยู่กับเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ ต่อไปปัญญาวรคุณครับ ได้ ดี หนึ่ง ครับ ดี หนึ่ง จะเจอกับมัธยมวัดเบนนะครับ ซึ่งได้ ดี สอง ต่อไปวัชมนิมิตร วัดชมนิมิตไหม เอ สอง วัดชมนิมิต เอ สอง ครับ สุดท้ายครับ ราชวินิตบางแก้วครับ ได้ ดี สาม ครับ ดี สาม ก็จะอยู่สาย D กับวัดเบน แล้วก็ปัญญาวรคุณนะครับ สวัสดีทุกท่านทางในทั้งสองช่องทางครับ เอฟ ซี ตรงสแตนโรงเรียนวัฒนานะครับส่งเสียงหน่อยสแตน <laughs> สแตนอยู่ด้านข้างนะ เอฟ ซี สแตนนะฮะอยู่วัฒนานคร รับชมอยู่พระรามสองสวัสดีทุกท่านครับอ่ะจบไปครับ ยู สิบสาม อะไรครับ ต่อไปที่ ยู สิบห้า ครับ
ยู สิบห้า
ยู สิบห้า มี สิบสอง ทีม ขาประจำทุกทีมเลยนะครับ มีนนวิทย์นะครับ สาธิตมสวองคลักษ์เทพศิรินทร์มัธยมวัดเบนโรงเรียนพระสังเวชเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณจากสมุทรปราการ สาธิตลาม มาลาสวรรค์พิทยานี่จากอำเภอบ้านนานครนายกนะครับ มัธยมรังสิตลาวินิตบางแก้วเศรษฐบุตรบำเพ็ญและนวมินราชา นวมินนวินทราชินุทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับ
ครับ
ลุยเลยครับ
ลุยเลย
สิบห้า ปีทีมแรกครับ นนวิทย์ครับ
นนวิทย์อาจารย์นนท์อ่า
อาจารย์นนท์
สี่สอง
สี่สอง ครับ
สี่สองครับนนวิทย์ครับ
นนวิทย์ได้ สี่สอง นะครับ อันนี้รุ่น สิบห้า ปีนะครับ สาธิตมสวองครักษ์ครับ นี่ก็เป็นกองเชียร์ของศิลปินวิโรจน์ไอมาเน่นะครับ บี สาม ครับ
บอยสามครับ
บี สาม เทพศิรินครับ เทพศิรินใหญ่ สีหนึ่ง สีหนึ่งก็จะเจอกับนนวิทย์นะครับ <laughs> อยู่สายด้วยกัน ต่อไปมัธยมวัดเบน ดี หนึ่ง ครับ ดี หนึ่ง โรงเรียนวัดสังเวชครับ ต่อไป ได้ เอ หนึ่ง ครับ สาย A นี่เพิ่งออกทีมเดียวนะ เทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณครับจากสมุทรปราการ
ทีมนี้ไม่ธรรมดา
เทศบาลหนึ่ง เอ สอง ครับเจอวัดสังเวชเลยครับ ต่อไปสาธิตรามคำแหงครับ
อาจารย์สุอาจารย์สุ
อาจารย์สุ บี หนึ่ง ครับ บี หนึ่ง อยู่สายด้วยกับมสว สาธิตมสวองครักษ์ครับ ต่อไปมาลาสวรรค์พิทยาจากอำเภอบ้านนานครนายกครับได้ ซี สาม ครับ ซี สาม อยู่กับเทพศิรินทร์และนนวิทย์ครับ ต่อไปมัธยมนครรังสิตครับ ได้ ดี สอง ครับ ดี สอง จะเจอกับมัธยมวัดเบน ต่อไปเป็นราชวินิตบางแก้ว ได้ ดี สาม ครับอยู่ด้วยกันเลยครับกับ
สาม
นครรังสิตแล้วก็มัธยมวัดเบนนะครับ เศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ บี สอง ครับ
บีสองครับ
บี สอง สุดท้ายนวมินทราชินุทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับ
ที่แปดโค้ดแปดโค้ดแปดนี่ เอ สาม
เอ สาม ครับ เอ สาม อยู่กับวัดสังเวชและเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณนะครับ อะไรเนี่ยตามตามโค้ดครับอ่ะสวัสดีครับที่คอมเมนต์มาทุ่งขนานครับชมอยู่อยู่ที่ไหนครับทุ่งขนาน
ไม่รู้เลย
อยู่แถวนี้ไหมฮะทุ่งขนานข้างหลังนั่นเป็นบรรยากาศสนามบอลนะครับนี่น้องๆกำลังเล่นบอลอยู่นะ
อ๋อทุ่งขนานทุ่งขนานอยู่นี่อยู่ชายแดน
เอาอยู่ชายแดน
เมื่อกี้มารับชุดแล้วครับทุ่งขนาน
อ่าก็มาชมได้ครับ
อ่ามารับชุดแล้วใช่ใช่ขอบคุณมากครับ
มาชมได้ขอบคุณมาก
เป็นไงก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ เรียบร้อยครับ ยู สิบห้า นะครับเป็นต่อไปเป็น ยู สิบแปด ครับปทุมธานีนะครับ CLUSTER ที่หก
สามสามทีม
มี ราชวินิตมัธยมเทพศิรินทร์สาธิตมสววัดสังเวชเศรษฐบุตรบำเพ็ญศรีพฤกษาปัญญาวรคุณ มีวัดบวรนิเวศนะครับแล้วก็มีเขตคลองเตยมีเตรียมอุดมศึกษานครสมุทรปราการสาธิตรามแล้วก็บางกะปิครับ
ลุย
ลุยครับ สิบแปดปี
โซนปทุมอยู่นะครับ
โซนปทุมนะฮะตอนนี้ ราชวินิตมัธยมครับทีมแรก
เอ หนึ่งครับ
เอ หนึ่ง ไปเลยครับคู่เปิดหัวครับ ต่อไปเป็นเทพศิรินทร์ครับ เอ สาม ครับอยู่สายเดียวกันกับราชวินิตมัธยม ต่อไปเป็นสาธิตมสวองครักษ์ครับ ดี สอง ครับ
ดีสองครับ
อ่า ต่อไปเป็นโรงเรียนวัดสังเวชครับ ได้ ดี หนึ่ง ครับเจอกับสาธิตมสวองครักษ์ ดี หนึ่ง เศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ บี หนึ่ง ครับ B boy หนึ่ง ต่อไปเป็นสีพฤกษาครับสะพานสูง สีหนึ่ง สายสีนี่เป็นทีมแรกนะเพิ่งออกมา ต่อไปเป็นปัญญาวรคุณครับ บี สาม ครับ ร่วมกับเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ ต่อไปเป็นวัดบวรนิเวศครับ ดี สาม ครับ สายดีครบแล้วร่วมกับวัดสังเวชและสาธิตองคลักษ์ครับเขตคลองเตยครับ เขตคลองเตย ซี สอง ซี สอง อยู่กับสีพฤกษา เตรียมน้อมสมุทรปราการ อาจารย์แคทนะ บี สอง
ตอนนี้ก็อยู่อันดับสามนะ
อยู่สิบห้าฮะเขาอยู่อันดับสามฮะ สาธิตรามคำแหงครับ ซี สาม ครับ ซี สาม นี่อยู่กับสีพฤกษาครับ แล้วก็เขตคลองเตยสุดท้ายโรงเรียนบางกะปิครับ เอ สอง ครับเจอกับลาดวินิตมัธยมและเทพศิรินทร์ครับ บางกะปินี้จะเป็นอาจารย์อ้วนอยู่ไหม
อาจารย์อ้วนครับ
อาจารย์อ้วนเนาะนี่ทีมใกล้บ้านผมเลย บางกะปิครบถ้วนครับ ทั้งสามรุ่นนะฮะ ถ้าใครไม่ทันคู่ไหนก็ชมย้อนหลังแล้วก็หรือรอชมในเพจ imane Thailand นะครับสำหรับการ จับฉลากนะครับแบ่งกลุ่มนะครับก็จะมีทั้งสามรุ่นรุ่นละสิบสองทีม รุ่นละสี่สาย
สี่สายครับอาจารย์
เอาที่หนึ่งที่สองในแต่ละสายเข้ารอบอ่า
ครับสายนี้ง่ายหน่อยที่ปทุมนี้ง่ายหน่อย
ง่ายหน่อยนะครับแข่งขันที่ยี่สิบห้านะครับวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดกันยา เขาบอกว่าสนามสวยครับวัฒนายินดีต้อนรับครับ
โอ้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณผอออสด้วยนะครับที่ จัดสถานที่ให้อย่างดีดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ผอจิรศักดิ์
ใช่ครับ
ที่นี่ก็มาดูเราตั้งแต่เช้าเช้าเลยวันนี้
คนกีฬา
ใช่
คนกีฬาไม่ทิ้งกีฬาแน่นอน
ได้ข่าวว่าเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในวงการฟุตซอลมาด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ลุยกันต่อที่เมืองกาญเลยนะอาจารย์เอ
กาญจนบุรี
ครับ
CLUSTER ที่เจ็ดครับแข่งขันยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดกันยายนครับ รุ่นสิบสามปีมีสิบเอ็ดทีมครับมีสมุทรสาครบุรณะโพรงมะเดื่อวิทยาสมุทรสาครวุฒิชัยมีคลองทางหลวง มีสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีโรงเรียนอบจกาญจนบุรีอบตเขาย้อยมีโรงเรียนคงคารามนะครับมีราชวินิตบางเขนลานศักดิ์วิทยาและหัวหินวิทยาคมครับ
โอ้โห สายนี้จะมีโซนกรุงเทพไปบางส่วนนะครับที่ว่าเราเปิด open ให้เพราะว่าทีมไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ใช่ก็เลยเลยเปิด open ให้ให้มันเต็มสามสิบหกทีม
ครับ
ครับ
ทั้งสามรุ่นรวมสามสิบหกทีมนะครับ ครับเริ่มจาก ยู สิบสาม นะครับที่เราเอ่ยไป
สิบสามปีก็จะมี
สิบเอ็ดทีม
สิบเอ็ดทีมจะมีสามสายเอ้ยสี่สาย
สี่สาย
สาม สี่กรุ๊ปนะครับแล้วก็สาย A B C จะมีสามทีม
ครับ
แล้วก็สาย D นี่เข้ารอบแน่นอนเขาเรียกว่าจัดอันดับนะครับ
สายดี สายดีมีสองทีมนะฮะ
ครับ
ใครถ้าอาจารย์หนึ่งจับได้สายดีนี่คุณเข้ารอบไปเลยครับ
ครับแล้วก็ในรุ่นสิบห้าปีครับอาจารย์เอเราลุยต่อเลยนะ
ครับ
สิบห้าปี
สิบหกทีมโอ้
สิบหกทีมเต็มสเกล
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้เต็มสเกลแน่นอน
โห
โอ้โหไม่อยากคิดเลยแล้วก็ในรุ่นสิบแปดปีก็ยังมี
เก้าทีม
เก้าทีมก็สามกรุ๊ปนะครับก็อันดับหนึ่งเข้ารอบแล้วก็อันดับสองจับฉลาก
ครับ อ่าสนุกกันแน่นอน
หนึ่งทีมเท่านั้นที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ครับ
นะครับตามนี้เลยครับอาจารย์เอ ลุยที่สิบสามปีเลยนะครับ
สิบสามปีครับโรงเรียนแรกครับสมุทรสาครบูรณะครับ
อาจารย์ชัด
เอ หนึ่ง ครับคุณได้สิทธิ์เปิดสนามครับ เอ หนึ่ง ครับต่อไปพรงมะเดื่อวิทยาคมนครปฐมครับ บี หนึ่ง ครับ ต่อไปสมุทรสาครวุฒิชัยครับ
เป้ยันเป้ ซี สองครับ
ซี สอง ครับ ต่อไปเป็นของทางหลวงครับอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ดี สองครับ
ดี สอง ครับ โหนี่สี่ทีมนี้ไม่ซ้ำกันเลยสาย A B C D ดี สอง นี่เข้ารอบไปแล้วนะ ใช่ไหมอ่าของทางหลวงครับเข้ารอบเลยครับ ต่อไปสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดี หนึ่ง ครับไปเข้ารอบครับ
คุณได้เข้ารอบครับคุณเข้ารอบแน่นอน
เตะแต่ต้องเตะกันแมตช์แรกก่อนนะแต่เข้ารอบเดี๋ยวขึ้นอยู่ว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองนะครับ ต่อไปเป็นโรงเรียนอบจกาญจนบุรีครับ
บี สองครับ
บี สอง ครับอยู่สายด้วยกับพลงมะเดื่อ ต่อไปเป็นอบตเขาย้อยจากท่าม่วงเมืองกาญ บี สาม
บี สามครับ
บี สาม นี่อยู่กับ อบจการนะครับแล้วก็พงมะเดื่อ ต่อไปเป็นคงคารามครับเพชรบุรี
เอ สามครับ
เอสาม ครับ ทีมจากเพชรบุรีนะฮะ ต่อไปไปครับราชวินิตบางเขนครับขาประจำ
ซี หนึ่ง
ซี หนึ่ง อยู่กับสมุทรสาครวุฒิชัย ลานศักดิ์วิทยาจากอุทัยธานี ซี สาม อ่ะอยู่กับบางเขนไป
บอกแล้วว่า
หัวหินวิทยาคม
โรงเรียนเก่าจันเบิร์ดลาศักดิ์
อาจารย์เบิร์ตพี่เบิร์ตเดี๋ยวนะเจเด็ด
เด็ดบุญเพิ่ม
เจเด็ดพูนเพิ่มครับ
แล้วก็ เอ สองครับ
เอสอง ครับหัวหิน คู่เปิดสนามเจอกับสมุทรสาครบุรณะครับ ครบถ้วนครับรุ่น ยู สิบสาม ครับ มีสิบเอ็ดทีมนะครับสายดีเข้ารอบไปเลยครับคลองทางหลวงและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สนามสวยจังครับคอมเมนต์น่าจะแก๊งนี้แน่นอนคอมเมนต์มา มี เอฟ ซี ดาราสมุทรครับ
แล้วคนอยู่ในไลฟ์นี่หล่อไหมฮะ
ผมหล่อสู้จะหนึ่งไม่ได้ฮะ
ลุยต่อ
ลุยต่อครับ ยู สิบห้า สิบหกทีมเต็มอัตราศึก สมุทรสาครบุรณะครับ ทีมแรกเลย ซี สาม
ซี สาม นะครับ
ครับ ต่อไปเป็นสุคนธีรวิทย์ จากนครปฐม นี่อยู่สิบห้าแล้วนะฮะสิบหกทีมนะครับมี A ได้ เอ สาม ครับ
เอ สามครับ
ต่อไปบ้านหลวงวิทยาครับนครปฐมอีกแล้วนครปฐมมาเยอะนะ บ้านหลวงได้ บี ซี
บ้านหลวงเนี่ยอาจารย์เบิร์ตทำ
จันเบิร์ดไหนอะ
อาจารย์เบิร์ตที่เคยทำมา
อ่า
อะไรนะ
โรงเรียนอะไร
ที่นครปฐมมั้ง
จันเบิร์ดผมจำไม่ได้ขอไป
ไทยอาร์มี่ไทยอาร์มี่
อ๋ออยู่ไทยอาร์มี่อ่าโอเคจำได้แล้วนะ ต่อไปเป็นสามพลานวิทยาครับ นี่ก็นครปฐม บี สอง ครับ
บี สอง ครับ
อยู่สายด้วยกับบ้านหลวงนะ ต่อไปเป็นสมุทรสาครวุฒิชัย
วุฒิชัย ซี สี่
ซี สี่ ครับ สมุทรสาครวุฒิชัย ต่อไปเป็นบ้านห้วยเสือครับ จากทองผาภูมินะครับกาญจนบุรี
ดี สาม ครับ
ดี สาม ครับ
ดีด็อกสามครับ
ดี สาม เพิ่งออกมานะสายดี คงคารามครับจากเพชรบุรี ดี สอง ครับอยู่กับบ้านห้วยเสือไปเลย สกลวิทยาครับจากนครปฐม ได้
ดี สี่
ดี สี่ ครับโอ้ดีนี่มารวดเลย ต่อไปเป็นวัดเจ็ดริ้วจากบ้านแพลวครับ
เอ หนึ่ง ครับ
เอ หนึ่ง ครับ อยู่กับสุคนทีนะ ต่อไปเป็นโคงคาราม บี อ่ะทีม B มาแล้ว จากเพชรบุรี
ซี สอง
ซี สอง ครับ อืมไม่ได้อยู่สายเดียวกันนะ <laughs> ต่อไปเป็นเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราจีนบุรีครับ
เอ สอง ครับ
ขออภัยพัฒนาการปราณบุรี
ปราณ
ปราณบุรี เอ สอง
อ่าปราณบุรี
ปราณบุรีครับถิ่นของ
ไม่ไปปานนะ
แบ็คเพอร์ยูไนเต็ด ท่าม่วงราชบำรุงครับ
บี สาม
บี สาม ครับ ต่อไปเป็นโรงเรียนอบจกาญจนบุรี
ดี หนึ่ง ครับ
ดี หนึ่ง ครับ อบตเขาย้อยครับจากท่าม่วง A ไหมเฮ้ย B เว้ย
บี ฮะ บี หนึ่งครับ
เขาย้อยได้ บี หนึ่ง นะครับ
ขอน้อยขอย้อย
อยู่กับเขาน้อยเขาน้อยขออภัยเขาน้อยนี่อยู่กับท่าม่วงอำเภอเดียวกันอยู่ด้วยกันต่อไปเป็นลานสักครับอุทัยธานี เอ สี่ ครับ
อาจารย์ถวันครับอยู่ เอ สี่ เลยฮะ
สุดท้ายบรรหารจำใสวิทยาห้าครับจากสุพรรณบุรี ซี หนึ่ง ครับ
โอเค ซี หนึ่ง ครับ
ซี หนึ่ง อยู่ร่วมกับสมุทรสาครวุฒิชัย สมุทรสาครบูรณะนะครับ แล้วก็คงคารามบี สิบห้า ปี สิบหก ทีมนะครับ เยอะสุดละ เต็มอัตรานะครับ สุดท้ายครับ ยู สิบแปด มา เก้า ทีมครับ เริ่มจากสมุทรสาครบูรณะครับ ทีมแรก
อาจารย์ชัดอาจารย์ชัด บี สอง ครับ
บี สอง ครับ
บี สอง นะครับ
ต่อไปเป็นโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ
บี หนึ่ง นะครับ
บี หนึ่ง ครับ สายเดียวกัน ต่อไปเป็นสามร้อยยอดวิทยาคม
สามร้อยยอดอยู่ที่
สามร้อยยอดอยู่ปลานใช่ไหม เอ หนึ่ง ครับ
เอ หนึ่ง ครับ อยู่ปานอยู่ปาน อยู่ปาน
ต่อไปเป็นอบจ.กาญจนบุรีครับ
เอ สาม ครับ
เอ สาม ครับ อยู่กับสามร้อยยอดไปเลยอบต.เขาน้อยครับ ต่อไป
เขาน้อยนี่เพชรไหม ซี สาม
ซี สาม ครับ ต่อไปเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีดรุณดรุณาโพลีเทคนิคครับ จากราชบุรี บี สาม ครับ เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปานบุรีครับ
ปานปาน เอ สอง
เอ สอง ฮะ นี่ปานก็มาเยอะนะ รอบนี้สวนพึ่งวิทยาครับ จากราชบุรี สวนพึ่งได้ ซี หนึ่ง ครับ ซี หนึ่ง อยู่กับเขาน้อย สุดท้ายหนองขาวโกวิทพิทยาคมจากท่าม่วงครับ ซี สอง ครับ หนองขาวนี่ก็เคยเข้าร่วมไอมาเน่ qualify นะที่อ่างทองมาแล้ว ซี สอง ก็อยู่กับสวนพึ่งนะครับ ซี หนึ่ง อยู่กับเขาน้อย ซี สาม นะครับ
ล่าสุดก็น่าจะร่วมกันที่สมุทรสาครวุฒิชัย
อ่า
อ่าโกวิทโกวิทใช่ใช่ครับ
ก็ครบถ้วนครับทั้งสอง CLUSTER ทั้งสามรุ่นนะครับ ย้ำอีกทีครับ CLUSTER ที่หก ปทุมธานีครับ แข่งขันวันที่ สิบสอง กันยายนถึง สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ที่ยิมเนเซียม ห้า ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ก็เข้าไปชมได้นะครับ แล้วก็ CLUSTER ที่ เจ็ด ที่กาญจนบุรีสนาม สี่พัน ที่นั่ง
สี่พันที่นั่งครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สนามอบจนะครับ แข่งขัน ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กันยานะครับ แต่ฝากด้วยครับ พรุ่งนี้นัดแรกนะครับ CLUSTER ที่ สี่ ของเรานะครับ ที่สนามแห่งนี้ครับ โรงเรียนวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ เริ่ม สิบเอ็ดนาฬิกานะ
สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนนี้เมนหลักแล้วครับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด แล้วครับ เริ่ม สิบเอ็ด
นะครับ
เพราะว่า CLUSTER ที่ผ่านมาเราเริ่ม สิบโมงนะฮะ ที่นี่เริ่ม สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ถ่ายถ่ายทอดสดยาวไปเรื่อย
ๆ ใช่ครับ
มี หกสิบ คู่นะครับ จนถึงรอบชิงชนะเลิศก็ฝากติดตามด้วยใครอยู่ใกล้เคียงหรือว่าเว้นว่างจากภารกิจก็มาชมได้ครับ มาชมแล้วก็มาซื้อสินค้าเราได้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิม
อย่าลืมอุดหนุนนะครับขอร้องเลยอย่าลืมอุดหนุนเรานะครับ
ซื้อซื้อรองเท้าคู่แรกราคาเต็มนะครับ ราคาที่คู่ที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี ซื้อเสื้อใช่ไหม
สามตัวแถมหนึ่งชิ้น
สาม แถมหนึ่ง ซื้อห้าแถมสองนะครับ
แถมสองครับ
ก็วันนี้ก็ ทบทวนนะครับสำหรับการจับฉลากก็ขอบคุณนะครับบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดนะครับขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เอ็น เอส ดี เอฟ นะครับแล้วก็เจ้าของสถานที่ครับโรงเรียนวัฒนานครก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้วันแรกนะครับที่นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ imane Thailand แล้วก็ฝาก Follow มาครับทาง Instagram แล้วก็ TikTok ครับ วันนี้ผมกับอาจารย์หนึ่ง
ครับผมอาจารย์เด้
ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีน้องๆครับสวัสดีครับนะครับ
ับสวัสดีครับน้องๆครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณมากที่กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ